ท่านผู้ชมครับวันนี้เราจากในเมืองเรามานอกเมืองกันนะ วันนี้เราอยู่ Mega Bangna นะ ไม่ได้มานี่ก็สักพักใหญ่แล้วเด้อ นี่ Mega Bangna เปลี่ยนไปเหมือนกันนะ พามาชมแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้จะไปช้อปปิ้ง H and M เพราะว่า เรา H and M ที่ไต้หวันมาเยอะละวันนี้จะไป H and M เมืองไทยมั่ง นี่วันนี้แบก backpack เต็มที่เลยกระเป๋านี่ขนของเลยนะเต็มที่เลย ปกติ ไม่ค่อยเข้าห้างตอนกลางวันนะผมบอกก่อน วันนี้มากลางวันก็เลยแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ นี่เดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน ตอนแรกว่าจะกิน ยู เอ็น ไอ นู่น ยู เอ็น ไอ อยู่ตรงนู้น มี ยู เอ็น ไอ แล้วก็มี โมโม่โมโม่โมโม่อยู่ฝั่งนู้น แล้วก็เดี๋ยวผมไปรอข้างในนะเพราะเมื่อกี้กว่าจะหาที่จอดรถได้นี่ เต็มนะผมวนไปสองรอบอ่ะ เอาคิดว่าลานจอดรถเต็มแล้วกัน นี่ตอนนี้เวลาแค่สิบสองเที่ยงนะเที่ยงครึ่งเองนะ สองจุด สิบเจ็ดเอง เดี๋ยวนี้พาไปข้างในกัน วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับวันหยุด นะครับ เมื่อเช้าเราก็เข้าหมู่บ้านแล้วไปขนของกัน นะเดี๋ยวเราไปเข้าไปข้างในนะเป็นยังไงเนาะ หรือว่าพามาเที่ยวไปกลับ Bangna นะไม่ได้มา ไม่ได้มาพอสมควรนะ นานเหมือนกันนะ อุ้ยมันคนเยอะเมีย ไม่เอาแมสอะไรมาด้วย คนเยอะจังเลยอ่ะตรงนี้เปลี่ยนไปแต่ก่อนเป็นในนั่นนะ เป็นใน ร้านกาแฟตรงนี้ร้านขนมปังผมซื้อขนมปังประจำจำได้เลย นี่มีหมาด้วยหมาน่ารักเห็นไหม คือเขาใส่แมสกันหมดเลยอ่ะ วันนี้ไม่เอาแมสมาด้วยสีน่ารักไหมหมา น่ารัก แล้วก็เดี๋ยวมอสเบอร์เกอร์เดี๋ยววันนี้เราช้อปปิ้งหมดถึงถึงว่าเราจอดเต็ม วันนี้เป้าหมายคือไป H and M มา วันนี้ มาต่างจังหวัดมั่งคนกรุงมาต่างจังหวัดมั่ง ทะเบียนบ้านอยู่กรุงเทพนะครับ ตอนนี้มาต่างจังหวัดคือตอนนี้คือสมุทรปราการอ่า เดี๋ยวเราจะไปดูเฮ้ยของเล่นเต็มเลยว่ะ ไอ้ มีของเล่นเต็มเลยมีโซ่ด้วย เอามาชมนะ นี่เมื่อกี้เรานัดเจอที่ไหนเนาะ เดี๋ยวต้องถามเขาแล้วแหละ ว่า H and M อยู่ตรงไหนเนาะ เราไม่ได้มาสักพักใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่ก่อน เดี๋ยว ผมไม่อยู่ฝั่งนู้นน่าจะเป็นฝั่งนู้นมั้ง รู้สึกฝั่งนู้นเป็นอีเกียนะถ้าจำผิดเอาจริงด้วยอีเกียอยู่ฝั่งนู้นนะไปกินไอติมอีเกียเดี๋ยววันหลังทำรีวิวกัน ติมอีเกียอร่อยมาก นะ เดี๋ยวผมตัดคลิปแล้วกันนะเพราะว่าไม่รู้อยู่ไหนนัดเขาแล้ว ตรงนี้หลงในเมกาซินเมกอยู่ข้างบนโรงหนังบนเดียวขึ้นดูโรงหนังดีกว่า ตรงนี้หมดไวดูหนังโรงหนังกัน เดี๋ยวเราไปข้างบนกันแล้วก็ เออ อยู่ไหนกันวะ ที่ต้องให้เขาลงที่จอดรถก่อนนะเดี๋ยวผมมาไม่รู้อยู่ไหนเดี๋ยวผมเนี่ย คนวินันเยอะนะ คิวยาวด้วย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ไปหาข้างบนวันนี้ จอดรถฟรีหกชั่วโมงนะน่าจะสองรอบก็สิบสองชั่วโมงวันนี้อยู่ถึงเย็นครับ วันนี้อยู่ถึงเย็นแน่นอน ไม่ไปไหนละ ทำงานเสร็จละวันนี้เที่ยวข้างล่างมีออฟเฟนนะ ถือว่าพามาชมนะผมไม่ได้มาบ่อยๆ อิจิบังอยู่ข้างบนนะ Maga Bangna โรงหนัง ตรงนี้ตรงนี้มีร้านคอมจำไม่ได้มีบานาน่านะ จิ๊บด้วยจิ๊บอยู่นี่บานาน่าอยู่นี่นะตรงนี้โรงหนัง แล้วก็นี่ขนม นะเกียวโตผมรัก ขนม นี่เห็นไหมนี่ ตรงนี้ โอ้โหมาฮารุฮาราแบบนี้ เวลาเราเที่ยวเมืองนอกแล้วกลับมาเมืองไทยทีไรนะครับผมรักเมืองไทยมากเลย เมืองนอกไม่ใช่แบบนี้ ดูจีบางคนเต็มเลยอ่ะ ตอนแรกว่าจะพาไป ยู เอ็น ไอ เดี๋ยวผมพาไปดู ยู เอ็น ไอ แล้วกัน นะแล้วก็ ดู ยู เอ็น ไอ ตอนแรกว่าจะกิน ยู เอ็น ไอ แล้วก็โมโม่ แล้วก็ แต่มีมีคนโทรเข้ามาละเดี๋ยวผม นัดละผมเห็นละเดี๋ยวผมพาดู ยู เอ็น ไอ แป๊บนึงก่อนนะ นี่ซูชิ นี่ ยู เอ็น ไอ อยู่ฝั่งนี้นะนี่ นี่ไงฝั่งนี้ผมขอวางก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรับสายโทรศัพท์ก่อนนะตัดคลิปนิดนึงดูเสียงตรงนี้